เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเองก้อนแล้วยินดีต้อนรับสู่รายการโอตาคุติมังงะที่ก็สามารถดูได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox แบบใน map BloxFruits กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิว skill โอเด้งฮะดาบสองดาบ ก็ผมไม่ขอรีวิว skill วิธีการทำ quest แล้วกันเพราะกูขี้เกียจ และมันเหนื่อย และมีคนอื่นหลายทำไปเยอะแล้ว ผมก็เลยขี้เกียจรีวิวเยอะแยะด้วย ก็มาแค่รีวิว skill ก็พอแล้วมั้งมันมีอะไรบ้าง สาม quest แล้วกันนะฮะ ผมจะอธิบายง่ายๆแล้วกันเพราะบางคนอาจจะรู้กันแล้ว หลังจากที่คนเข้ามาดูกันบ้าง ก็ผมจะไม่อธิบายอะไรมากก็คือ quest ของไอ้เจ้าดาบสีขาว ผมอ่านชื่อไม่ออกแล้วกัน กูจำชื่อไม่ได้ด้วย quest ของดาบสีขาวอันแรกก็คือเราต้องไปคุยกับไอ้เจ้าพวกท่าเรือสามคนเกาะไหนก็ได้ quest ที่สองให้เราไปตีเจ้าตอนโจรสลัดบุกที่เกาะปราสาทตรงกลางนั่นแหละครับ แล้ว quest ที่สามก็คือไปฆ่าบิ๊กมัมแล้วมันจะ warp เราไปสวรรค์ เราต้องตีทั้งครบไฟทั้งหมดสาม quest และจากนั้นมันก็จะเปิดประตูมาแล้วเราก็เข้าไป แล้วเราก็เผาม้วนกระดาษ แล้วก็จะได้คริสตัลมาทั้งหมดเลย ส่วนดาบอีกอันหนึ่งก็ quest แรกก็น่าจะเป็น เอ่อผมขอคิดก่อนนะ ให้มอนหรือผู้เล่นฆ่าเราจนเกือบตาย ก็คือแบบให้มันตีเราง่ายๆก็ได้ ให้เพื่อนยิงเราก็ได้จนเกือบตายจนกว่า quest จะขึ้น หรือไม่ก็ให้มอนฆ่าเราสองที แล้วก็ให้มันตีเราอีกทีสักแป๊บก็น่าจะได้ ส่วน quest ที่สองก็คือเราต้องหาเจ้าพวกมอนตัวสีม่วงๆไอ้มอนพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้มอนพวกเนี้ยเห็นไหม พอเรารับ quest มันจะมีหมอกขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นจุดสีม่วงๆผมไม่ได้ cap มาแล้วกัน ผมก็เสียใจด้วยกัน ผมจะแค่บอกเฉยๆ ส่วนพอทำก็คือเราต้องไปทุกเกาะทุกเกาะเลย ขอย้ำว่ามีเพื่อนไปด้วยน่าจะดีกว่าให้เพื่อนนำทางไปไม่ก็นั่นใช้ผลประตูก็ได้สำหรับคนที่มีนะ แต่นั่นถ้าแบบอยากจะให้ง่ายก็คือให้เพื่อนพาเราไปน่าจะง่ายกว่า อ่าส่วน quest เอ่อ quest ที่สามเนี่ยให้เราไปตี Reaper หรือบอสเคียวซึ่งผมยังไม่ได้เคียวเลยโคตรเสียดายให้มันฆ่าเรา และมันจะ warp เราไปนรกแล้วเราก็ต้องตีเหมือนเจ้า นั้นเลยเหมือน quest สุดท้ายของไอ้เจ้าดาบสีขาวเลย ตีครบไฟสามอันพอได้เสร็จปุ๊บ เราเอาอัญมณีทั้งหมดไปเปิดประตูแล้วมันจะมีบอสผุดขึ้นมาแล้วเราต้องตีมันตายพอตีมันตายมันก็จะมีพวกโครงกระดูกมากมายไหลมาหาเสียสารเฮียสักอย่างเอ้ยขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยแล้วกัน ก็มันก็จะเข้ามาตีเราเยอะๆเลยอันนี้กูมึงบอกเลยนะมึงตีเสร็จปุ๊บมึงได้ดาบปุ๊บมึงรีบออกมาเลยนะแล้วคือถ้ามันเข้าไปตีใหม่ได้ไหมก็ ไม่รู้เหมือนกันผมได้มาแล้วผมก็ลองไปดูแล้วก็มันเข้าไม่ได้แล้วก็ ก็ผมก็ไม่รู้อืมโอเคงั้นมาดู skill Z กันเลยดีกว่า skill Z เป็นการหมุนอย่างนี้แล้วการปล่อยเข้าไป ทำ damage ประมาณ สี่พันหกร้อย อันนี้ผมอัพดาบมาเยอะแล้วนะ แล้วมันก็สามารถดึงคนได้ด้วย ดึงคนไม่ต้องกลัวนะฮะ เพราะว่ามันจะยิงไปทางที่เราหัน มันจะยิงไปตามศัตรูที่เราเห็น เดี๋ยวดูอีกที นู่นเลย damage รวมๆทั้งหมดก็ประมาณหกร้อยเหรอหกพันปะ เดี๋ยวลองอีกที หกพันสี่อุ้ยเยอะนะ โอเค เรามาดู skill X กันต่อเลยดีกว่า skill X เป็นการชาร์จ damage damage อยู่ที่ประมาณห้าพัน เป็น skill สายพุ่งเหมือนคล้ายๆปืนทสึกะ ปืนเทียมนั่นแหละ ในอนิเมะนะ เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ให้มันติ้งดู ก็ประมาณ damage ประมาณ สี่พันแปดร้อย ก็คือถ้ามันนั่นสุดก็ damage ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าๆก็แรงนะ แต่ว่าต้องโดนด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูมันจะเคลื่อนที่ไกลแค่ไหน อ๋อผิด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  เคลื่อนที่ประมาณนี้นะ ก็ไม่ไกลมากนะ ก็พอได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองใหม่ เร็วๆหน่อย cooldown เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบมันมีให้ติ้งดูนะ ดูซิมันจะเดินทางไกลเปล่า อ๋อผิด skill โอ้ อู้ อู้เย็ดแม่ เฮ้ยไกล ไกลมาก อันนี้ไกลจริง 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 โอ้ อันนี้ไกลจริง อันนี้ไกลจริง โอเค คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ผมทำคลิปสั้นๆแล้วกัน เพราะว่า มันไม่มีอะไรมากแล้วอ่ะ บางคนมันก็ทำกันแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้อยากใครเข้ามาดูก็ขอให้เป็นความรู้นิดหน่อยก็พอแล้วมั้งถึงคุณอาจจะดูคนอื่นก็เถอะ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย see you next time.